รายการค้าวันที่ 11 มกราคม ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระอินวอยซ์ขายเลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 จากบริษัทปูนซีเมนต์ไทย จำกัด มหาชน ได้รับเช็คเลขที่ 8829817 ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขานครปฐม ลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 60 รับชำระเต็มจำนวน บันทึกรายการโดยเข้าไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ หลังจากนั้นกดปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกใบเสร็จสินค้า RI ค่ะ เล่มเอกสาร 0001 นะคะ ใบเสร็จรับเงินค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ 11/01/60 นะคะ รหัสลูกค้าใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก C01 นะคะ บริษัทปูนซีเมนต์ไทย จำกัด มหาชนค่ะ ใส่ Type นะคะ เป็นรหัส SI ค่ะ ส่วนเลขที่นะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก แล้วก็กดเลือกนะคะ หลังจากนั้นไปที่รายการรับค่ะ ใส่จุดหน้า ใส่จุดช่องหน้าสุดนะคะ ประเภทเอกสารธนาคารนะคะ ใส่ CL ค่ะ เลขที่เช็คนะคะ เลขที่เช็ค 8829817 นะคะ วันที่ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นวันที่ 0102 นะคะ รหัสธนาคารของเช็คนะคะ เป็นธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ รหัส SCB ค่ะ สาขานครปฐมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ แล้วก็กด F10 บันทึกค่ะ หลังจากนั้นตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งนะคะ เมื่อถูกต้องแล้วกด F10 บันทึกค่ะ ตรวจสอบค่ะ F10 บันทึกค่ะ พิมพ์หรือไม่นะคะ ไม่พิมพ์ค่ะ เสร็จการบันทึกรายการค้าวันที่ 11 มกราเพียงแค่นี้ค่ะ